เมื่ออายุมากขึ้นอะไรอะไรที่มันเคยแข็งแรงเคยฟิตมันก็หย่อนคล้อยนะฮะมันก็เสื่อมถอยนะครับจะมีตึงอยู่อย่างเดียวก็คือหูนะฮะ ช่วงติวรักเต็มร้อย
ตอนนี้หนูอายุ 17 ปีนะคะ มีอะไรกับแฟนมาตั้งเกือบ 2 ปีแล้ว แล้วก็หลังข้างในมาตลอดไม่เคยคุมกำเนิด แต่ก็ไม่เคยมีลูกสักที
อืม
พอนั่งคุยกันทีไรทะเลาะกันทุกทีไม่มีใครยอมใคร เคยถามเขาว่าเป็นหมันหรือเปล่า เขาก็ถามเรากลับ อยากทราบว่าหนูเป็นหมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นหมันหรือเปล่าเราสองคนเนี่ยเข้าข่ายมีลูกยากหรือไม่คะควรจะทำอย่างไร และอีกคำถามหนึ่งก็คือนะคะ เมื่อปีที่แล้วที่มีอะไรกับแฟนแล้วแฟนเล้าโรมด้วยการดูดที่บริเวณหัวนมเนี่ยนะคะ ปรากฏมันมีน้ำขาวๆใสๆบางทีก็ขุ่นเหลืองออกมาจากหน้าอกเป็นอยู่ประมาณ
อืม
10 วัน อยากทราบว่ามันเป็นอะไรกันแน่ เพราะอาการอย่างนี้เหมือนคนตั้งครรภ์นะคะ แต่ไปทดสอบแล้วก็ไม่ได้ตั้งครรภ์อย่างนี้ถือว่ามีสิทธิ์จะเป็นมะเร็งได้ไหมคะ
ทีนี้ด้วยวัยอายุ 17 ปีอะค่ะถามว่าโอกาสจะเป็นหมันได้ไหมยากค่ะค่อนข้างยากเพราะว่า
ค่ะ อืม
ยังอยู่ในช่วงของวัยเจริญพันธุ์อายุ 17 ทีนี้การที่ว่ามีเพศสัมพันธ์แล้วหลั่งข้างในเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
เป็นมันอย่างนี้มาตลอดแล้วไม่
2 ปี
2 ปีแล้วไม่มีบุตรเนี่ยเราคงต้องมาดูค่ะว่าปัจจัยอื่นเนี่ยร่วมด้วยมีไหมอย่างเช่นปากมดลูกมีแผลไหมปากมดลูกมีการอักเสบหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าตรวจภายในแล้วพบว่ามีแผลตรงปากมดลูกปากมดลูกมีการอักเสบนั้นเนี่ยอสุจิเวลาที่อยู่ในช่องคลอดของฝ่ายหญิงอะค่ะมันก็จอดอยู่แถวนั้น
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าปากมดลูกเนี่ยมันก็จะทำปฏิกิริยาทำให้เกิดสารคัดหลั่งตรงนั้น
ค่ะ
อสุจิก็จะวิ่งเข้าไปได้ไม่ดีใช่ไหมคะประเด็นที่2เนี่ยคงต้องดูว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยเป็นอย่างไรนะ
อืม
ค่ะ
คะแล้วก็ปีกมดลูกเนี่ยตีบไหมทีนี้ด้วยวัย17 ปีเนี่ยไม่น่าจะตีบต้องใช้คำว่าไม่น่าจะตีบนะคะ
ค่ะ
ประเด็นสำคัญประเด็นหลักก็คือดูว่ารังไข่อะค่ะมีการตกของไข่หรือเปล่า
อืม
ถ้าเราบอกว่าสาเหตุของฝ่ายหญิงนะคะ 40% อย่างเช่นปากมดลูกมีปัญหาไหมเยื่อบุโพรงมดลูกเป็นอย่างไรมดลูกมีก้อนเนื้องอกหรือเปล่า17 ปีก็ไม่น่าจะมี
อืม
ปีกมดลูกตีบไหมก็ไม่น่าจะเป็นอาจจะเป็นที่รังไข่ว่ามีการผลิตของไข่
แต่เขานี่ก็เข้าข่ายเป็นการมีบุตรยากแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ ถือว่ามีบุตรยากค่ะเพราะว่า2 ปี
เพียงแต่สาเหตุไม่น่าเป็นเรื่องการเป็นหมันอาจจะมีสาเหตุอีกหลายอย่างที่ทำให้มีบุตรยาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะทีนี้ปัญหาจากฝ่ายชายเนี่ยอาจ
ค่ะ
จะมีปัญหาหรือเปล่าถามว่าเป็นหมันไหมคิดว่าคงไม่ใช่ก็ไปตรวจดู นี่มาอีกคำถามหนึ่งที่ว่า มีน้ำที่ไหลออกมาจาก
จาก
จากหัวนม
หัวนมใช่
อ่า
ค่ะ
ไหมคะตรงนี้นะคะอยากจะให้คุณผู้หญิงเนี่ยลองไปบีบดูวันนี้เดี๋ยวกลับไปแล้วไปบีบดูชมรายการแล้วไปบีบดูซิว่ามีน้ำนมไหลไหม
อืม
ถ้าอย่างในบางกรณีที่ว่ามีน้ำนมไหลแล้วก็ประจำเดือนมาไม่ปกติไม่สม่ำเสมอ
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้มันก็เป็นผลจากการที่ว่าต่อมใต้สมองเนี่ยหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งมาที่เราเรียกว่าโพแลคตินถ้าเกิดโพแลคตินที่หลั่งออกมามากเกินไปอะค่ะมันก็จะช่วยในเรื่องของการขับน้ำนมออกมาด้วย
อืม ค่ะ
ทำให้ประจำเดือนเนี่ยมาแบบไม่สม่ำเสมอด้วย
อืม
คล้ายกับจะตั้งครรภ์แต่ไม่ใช่การตั้งครรภ์
คล้ายกับจะตั้งครรภ์แต่ไม่ใช่การตั้งครรภ์สำหรับในเรื่องที่ว่าเอ๊ะแล้วจะเป็นมะเร็งไหมเนี่ยด้วยวัย 17 ปีเนี่ยก็ไม่น่าจะแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนละเราคงต้องมาดูคลำตัวเองอะค่ะว่าเต้านมมีก้อนไหม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
มองกระจกดูซิว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า
อันนี้ต้องถือเป็นข้อบ่งชี้เลยไหมคะอย่างเช่นการที่มีน้ำออกมาจาก หัวนมอย่างนี้แล้วเนี่ยจริงๆควรจะเข้าสู่กระบวนการการตรวจให้ชัดเจนแล้วว่ามันอะไรกันแน่ใช่ไหมคะไม่น่าจะต้องปล่อยไว้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะเพราะว่าธรรมชาติของคนเราอะค่ะต่อให้บีบให้เค้นหรือว่าให้ดูดยังไงเนี่ยมันก็ต้องไม่มีอะไรไหลออกมาทีนี้เกิดการที่ว่ามีอะไรไหลออกมาเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีความผิดปกติอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่มี อ๋อ อืม
ก็ควรต้องมีตรวจนะคะ
ค่ะ